สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวทองกาอยู่ริมแม่น้ำยังเนาะพี่น้อง บ้านคอใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่หมู่บ้านคอใหญ่ จังหวัดยะโสธรเนาะพี่น้องสิพาท่านผู้ชมมาชมเบิ่งบรรยากาศ โอ้โห พี่น้องเอ้ยหน่อไม้เต็มเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างทางเนาะพี่น้อง ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทุ่งนาก็จะมีเถียงนานะพี่น้องโอ้โห บรรยากาศ สุดสุดสดสดๆเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ยนี่มื้อนี้ก็มาเวียกมางานคือเก่าเนาะพี่น้องมาส่งงานแต่ว่าบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งตี้หน่อหมอกหน่อไม้เต็มอยู่ริมทางเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเอ๋ยบ่าวทองก็สิมารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องทางปูอ่ายางมะตอยหรือว่าปูยางอย่างดีนะพี่น้องกลางทุ่งนานี่ มีการขีดเส้นจราจรนะพี่น้องอย่างสวยงาม มือนี่ก็มากับบ่าวโบอีกแล้ว
ขอโทษเด้อ
แมน
จังให้เจ้ามาเบิ่งอีหยังนี่
มาบึงอ่าทางไปทุ่งไร่ทุ่งนา
โอ้บ่เห็นกะติ
มันก็เห็นอยู่แต่ว่าหมองนี้นี่มันงามเป็นพิเศษ
พิเศษ
งามเป็นพิเศษเลย อันนี้คือจังหวัดยโสธรเด้งามเป็นพิเศษนี่เบิ่งนี่ อ่า ถนนไปกลางทุ่งไร่ทุ่งนาอีดีอลอเด้นี่ เบิ่งที่พี่น้องเอ้ยพุ่นโคตรโคตรงองอไปตามคันนาเด้ทางเขาเจ้าเฮ็ด อันนี้เป็นทางไปทุ่งไร่ทุ่งนาอีหลีอลอเด้นี่
อ้าวอีหลีบ่ได้นี่
อีหลีนี่ เบิ่งที่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่กว้างเอ้าตัวจังไดนี่
บ่แม่นตั๋วบ่เนี่ย
มีหลักฐานชัดเจนชัดเจ๋วได้นี่ ทางนี้ก็จะเป็นอ่าริมแม่น้ำเด้
ไอ้ แม่น้ำหยังล่ะ
เพิ่นว่าริมแม่น้ำยังว่าซั่นเด้แม่น้ำยัง
แม่น้ำยัง แม่นบ่อ้าย
เออ แม่น้ำยัง
อยู่ที่ยโสธรมีแม่น้ำยังอยู่บ่พี่น้องเอ๋ยนะครับบอกได้เด้อ
แม่น แล้วก็สิมีแม่น้ำยังแม่แม่น้ำอ่าหยังก็
แม่น้ำมูลแม่น้ำชีตัว
แม่น้ำมูลแม่น้ำชีแม่น้ำปิงเพิ่นว่า
อ่าแม่น้ำปิงอยู่พุ่นทางเหนือ
แม่นบ่
เอ้ยอ่าแม่น้ำมูลนะแม่น้ำชีแม่น้ำอ่าอิหยังอีกวะ
มันหลายแม่น้ำเด้
แม่น้ำเซบายก็มีได้
เออเซบายก็มี
น้ำเซบาย
แม่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่สิบ่ให้บอกทุ่งไร่ทุ่งนาจังได๋เนี่ยทางนี้ก็นาทางนี้ก็นาอันนี้ก็เป็นอ่าคันนาเด้คันนาเขาเจ้าเฮ็ดทางให้รถวิ่งไปได้เด้
โอ้
เพื่อเวลาเขาเจ้ามาเกี่ยวข้าวหรือว่าบรรทุกข้าวเอาข้าวไปบ้านหรือว่าไปขาย อย่างสะดวกอย่างสบายอย่างรวดเร็ว แถมมีไฟโซลาร์เซลล์อีกต่างหากในพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้โฮ เอาจั่งซี้อ้ายข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งทางคอนกรีตอ้าย
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าข้างหน้าอาจจะมีทางคอนกรีตก็เป็นไปได้เด้นี่
เอ้าลองเบิ่งติล่ะ
ไปไปไปพี่น้องไปเบิ่ง
ไปพี่น้องเอ๋ยนะ
แม่นไปท่านผู้ชมไป หลังจากที่ว่าเฮาลงไปอ่ารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างล่างบัดที่นี่ก็สิรีวิวอยู่บนรถเนาะพี่น้อง ว่า
อ๋อ
ทางข้างหน้าว่ามันสิสวยสิงามหรือว่ามันสิมีทางคอนกรีตเนาะพี่น้องไปชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยนี่คือทางไปไร่ไปนาอีหลีอีหลอได้ทุกทุกคนเลยจังหวัดยะโสธรนี่นี่บรรยากาศก็ดีบรรยากาศก็ครึ้มฝนก็คือสิตกนี่เนาะคือคือฝนสิตกเนี่ยพี่น้องเอ้ย
บ่าวทองตื่นเต้นหลายเว้าจนลั่นลิ้นพันกันเด้เนาะเจ้าเนาะ
แต่ว่า แม่น เอ้าสิบ่ให้ลิ้นพันจังได๋นี่มาเบิ่งถนนหนทางนะโอ้โหสะอ่อนแฮง
เป็นจั่งใด
สะอ่อนแฮงสะอ่อนหลายนี่แหละ
โอ้ย
บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นนี่ถนนดีถนนอยู่บนคันนานี่แหม
เอาจั่งซี้อ้ายเอาจั่งซี้มื้อนี้ฝนตกเด้ข้อยมาพาเจ้ามาเบิ่งทางฝนตกประเทศไทยเป็นจั่งใด
อ่า นี่ขนาดฝนตกได้นี่
เอ้ากะตกตั่วเนาะ
ฝนตกนี่ไปก็ยังสะสะดวกสบายเด้นี่มันบ่แม่นว่าตกฝนตกไปสิบ่ได้มันบ่แม่นเด้นี่ไปได้แบบสะดวกสบายเลยนี่อยู่บนคันนาเด้นี่
นาบ่เนี่ย
แม่น
โอ้โพดโพเลยเจ้าเนี่ย
โอ้ยคันบ้านข่อยนี่ทางเข้าหมู่บ้านนี่สิไปเป็นบ่ฝนตกจั่งซี้
จั่งหวาจั่งว่าบ่าวทองเอ๋ยมื้อนี้ข้อยพาเจ้ามาเบิ่งทางมื้อฝนตกเด้ทางไปนาวันฝนตกปกติแล้วเนี่ยไปนาวันฝนตกเนี่ยฮ้วยรถไปบ่ได้เดะอ้าย
อืม ไปบ่ได้ติดติดลม
เถียงนาสี่ประตูอย่างดีเลย
แม่น
เถียงนา
ป๊าดโธ่
มีเงินมีทองมีอ่าความสะดวกสบายมีผลผลิตที่ดีนะมีเงินซื้อรถนะมื้อนี้ข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งถนนลาดยางเชื่อมต่อไปไสเจ้าลองเบิ่งเด้อ
แม่น เออก็ยังว่าอยู่มันมันมันสิเชื่อมต่อไสแล้วก็สิมีคอนกรีตอยู่ไสบัดนี้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
ข้อยเชื่ออีหลีแล้วเดะว่าทางไปนานี่
ก็ทางไปนาอยู่แคมทางมีแต่ไอ้เถียงนาเดะน่ะ
เว้าว่าไผสิเถียงก็ลองมาเถียงเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนะว่าบ่แม่นทางไปนา
เอ้าก็เถียงนาอีหลีเดะนี่ก็นาอีหลีเดะนี่
โอ้ปวดโพพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ
พู้นน่ะ ฝั่งนั้นก็เป็นแม่น้ำเดะนี่
แม่น้ำก็มีมันมีมีมีนกยอเนาะ
เออ แม่นยกยอ
มีนกกดพร้อมเอ้ามีไฟฟ้าเด้อ้าย
โอ้ไฟฟ้าตัวนี้
มันมีไฟฟ้า
ไฟฟ้าตัวนี้ก็น่าจะเป็นไฟฟ้าที่เขาเจ้าเอาน้ำมา
อ๋อว่าซั่นบ่
ดูดน้ำขึ้นมาใส่นาบ่
ไปทางป่าละลาง
ป๊าดโธ่แม่น้ำเด้อยู่ข้างล่างนะทุกคนเอ้ย
เอ้า
พู้นน่ะ
ก่อคอนกรีตแล้วอ้าย
ป๊า ดโอ้ข้างหน้าเป็นคอนกรีตทุกคนเอ้ย
เป็นคอนกรีตแล้ว
นี่เถียงนาพี่น้องเถียงนาอีหลีเด้นี่
จากลาดยางเป็นคอนกรีตพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวทองเอ๋ยเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
เออ ป๊าดโธ่เห็นคาตาได้เลยนี่ใครบ่เชื่อก็สิลองเบิ่งลองคลิปของบ่าวทองนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งคลิปบ่าวทอง
นี่ คอนกรีตเด้อ้ายนี่
แม่นนี่หลังจากนี้ก็จะเป็นสามแยกเด้สามแยก
คอนกรีตคักๆเลย
ไปทางนั้นก็เป็นคอนกรีตมาทางนี้คอนกรีตหลังจากลาดยางก็คอนกรีตเด้อพี่น้องป๊า
ทางของชนบท ในพื้นที่จังหวัดยโสธรพี่น้องเอ้ยนะตอนนี้บ่าวจะมุ่งหน้าไปบ้านคอเหนือเนี่ย
บ้านคอเหนือ
เลขยี่สิบสามเนี่ย
อ่า
บ่าวทอง
ปาโตสิบ่ให้ตื่นเต้นบ่ให้อ่อนซ้อนจังได๋นี่สองข้างทางมีแต่นา
บ้านนาคุณหมดจังนี่
เอ้านี่ก็เบิ่งติขวามือก็นาซ้ายมือก็นาสิให้สิให้บ่ตื่นเต้นจังได๋นี่เถียงนาโอ้เถียงนาน้อย โอ้หาเบิ่งยากเด้อทุกคนเด้ถ้าบ่มาจังหวัดยโสธรสิ
บ่มีแค่เฉพาะจังหวัดยโสธรและบ่าวทองมีหลายๆจังหวัดเป็นแบบนี้เบิดเลยเด้
แม่นแต่ว่าบ่ค่อยได้เห็นเถียงนานี่แหม
โอ้
เถียงนาก็สิมีอยู่แบบมะยอกมะยอยแต่ต้นนี้นี่เถียงนาหลายอีหลีจังหวัดยโสปาโธ่บรรยากาศสดๆร้อนๆเลยทุกคนเลยโอ้ยลาดยางอย่างดี
ได้เห็นกับหูได้เห็นกับตาเลยของแท้เลยพี่น้อง
ของแท้ของจริงบ่แม่น เอ ไอ เด้อนี่ของแท้เลยแหละพี่น้อง
ขนาดบ่าวโบนะบ่าวทองถ่ายคลิปวิดีโอขนาดนี้ยังมีคนบ่เชื่ออีกเด้อ้าย
เอ้าอยากเอ่อคันคันว่าบ่เชื่ออยากให้มานะอยากให้มาอยากให้มาเบิ่งอยากให้มาเห็นมาสัมผัสด้วยตาตัวเองสิว่าสิว่าเฮาตั๋วหั้นนะมาเบิ่งว่ามันมีอีหลีบ่มันจริงอีหลีบ่
โอ้โหบักแตงพี่น้องเอ้ย
หลังหลังจากคอนกรีตก็ลาดยางอีกแล้ว
ของหมู่บ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเพิ่นถึงได้ว่ามีชีวิตอยู่ดีกินดีนะประชาชนเพิ่นก็ถือว่าอ่ามีถนนหนทางสะดวกสบายเนี่ยพืชผลทางการเกษตร
แม่น อ่า แม่น
ลูกหลานไปโรงเรียนเนี่ยยามเจ็บไข้ไข้ป่วยเนี่ยก็สามารถใช้ถนนเนี่ยถึงมือหมอเนี่ยอย่างรวดเร็วนะ
แม่น อ่าแม่น
เห็นบ่มีสัญลักษณ์พร้อมเนี่ยเตือนโค้งเนี่ย
ทางโค้งก็จะมีอ่าป้ายเตือนว่ามันโค้งจังใดจังใดมีเบิดอันนี้บอกเหมือนกับทางหลวงทางใหญ่เลยนี่
พอพ่อก็ตื่นเต้นแฮงในการเด็กหน่อยเลยนะวิถีชีวิตพ่อใหญ่แล้วไปเกี่ยวหญ้าเนี่ยเนี่ย
เออ เออ
ปั่นจักรยานเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว
แม่น
สำบายดีพ่อใหญ่นะฮะโอ้
โอ้ยเกี่ยวหญ้าไปให้งัว
เกี่ยวหญ้าไปให้งัวเราได้
เออ ปาโธ่พี่น้องเอ้ยนี่
เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังไดบ่าวทองได้เห็นต่างจังหวัดของประเทศไทยได้เห็นไปชนบทไปทางไปนาเจ้าเป็นจังไดอ้ายเอ้ยอ้ายเอ้ย
มัน โอ้ บอกได้คำเดียวเลยว่า สุดยอด
สุดยอดอีกแล้ว
แม่น
สุดยอดนี่คือปลายใบบ่อ้าย
แบบว่าเอาก็สุดยอดก็ถือว่า มันบ่แม่นไอ้อันนั้นนี่ปลายไปไปว่ายอดสุดเลยแหละ
โอ้
ยอดสุดเลย
ว่าซั่น
บ่มีคำบรรยายเลย
มีคำบรรยายอีกแล้ว
แม่นนี่ป๊าดโถทุ่งนา
เข้าไปในหมู่บ้านแล้ว
โอ้ยเข้าหมู่บ้านแล้วทุกคนเอ้ยนี่
นี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนากับแฟนลาว
ป๊าดโถ
เข้ามาในหมู่บ้านพี่น้องอ่าบ่าวเองก็ถือได้ว่ามีความดีใจหลายหลายเด้
แม่น
เนี่ยฝนก็ตกหน้ากล้องก็ถือว่ามีเม็ดฝนนำเด้อ
แม่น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 
อ่าบ่าวทอง
ป๊าดโถท่านผู้ชมเอ๋ยท่านผู้ชมเอ๋ย
ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องจักหน่อยก่อนเด้อปึ๊บนี่
บ่าวทองบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
บ่เคยพ้อติ
แม่น
เอ้า
อยู่บ้านนอกอยู่บ้านนาบ้านบ่าวทองนะบ่เคยมี ถนนหนทางดีๆแบบนี้อยู่บนอ่าคันนานะทุกคน
อ้ายมาพิสูจน์เบิ่งตามป้ายบอกทางเพิ่นบอกว่าบ้านสำโรงบ้านดอนยางเนี่ย
ฮะ เออบ้านสำโรงบ้านดอนยาง โอ้พี่น้องเอ้ย
เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว
อันนี้เข้ามา
ในหมู่บ้านแล้ว
หมู่บ้านแล้วทุกคนเด้
ที่บอกเลยว่าอยู่ต่างจังหวัดของประเทศไทยเป็นแบบนี้เด้บ่าว
แม่นนี่
โอ้ยว่าแต่สิเลี้ยวไปทางไหนเนาะบัดทีนี้ครับ
อ่า
ตรงไปซะเนาะ
แม่นตรงไปตรงไป
ตรงไปแล้วบ่าว
ตรงไป
ว่าจะฮอดถนนอีกถนนเส้นหนึ่งเพื่อจะมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อกับถนนเลขยี่สิบสามวันนี้บ่าวจะไปสกลนครนะไปกุสุมาลย์ไปกับบ่าวทอง
แม่น
ครับบ่าวกับบ่าวทองจะไปที่ภูพานกันแล้วกันไป
อ่า
บรรยากาศด้านบนว่ามีหยังที่น่าตื่นเต้นและก็น่าสนใจนะ
แม่น
ฝากท่านผู้ชมไว้กันแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยอ่าในที่มักและชื่นชอบการนำเสนอของบ่าวกับบ่าวทองอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้เด้อ
แม่นแม่นแม่น แม่นสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
นี่คือหมู่ที่สามบ้านตำบลค้อเหนือเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเอ๋ยเนี่ย